โอเคแล้วผม มาดูความทรมานกันอีกทีนะ
Your top tower is under attack.
ครับ 23 ต่อ 20ครับสลาของเราแอบอยู่ในป่านะครับ
Dire's structures are fortified.
แอบอยู่ในป่าอยู่ครับมันแอบอยู่ในป่าอยู่มันจะรอดไหม
Dire's courier has been killed.
มันจะรอดไหมดูควันของมันสิดูควันของมันสิน้ำลายของมันน่ะยืดเหลือเกินนะ ยืดเหลือเกิน ยืดเหลือเกินนะพี่สลัก พี่สลัก
Axe is all the reinforcement this army needs.
ไหวไหมเนี่ย โอ้ยเจ็บจังเลยนะฮะอย่างเจ็บเลยนะครับ รู้สึกว่าเจ็บมากๆเลยนะครับขอใบวาร์ปอีกหนึ่งใบ
Axe goes.
ไหว มาดูมาดู
Fresh meat! Show your worth.
หนึ่ง
I said good day, sir! Prove yourself!
โอ้โหเจ็บว่ะ
Boy, fresh meat!
ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้นะทีหนึ่ง
For that baby.
อีกทีเดียวอีกทีเดียว ได้ไหม ไม่ได้เว้ยโดนบลิงฮะโดนบลิงนะไม่ได้นะครับ26 ต่อ 20ไม่ได้นะครับผมเอาดิ ได้นะต้องได้นะ
Fresh meat!
มันต้องตาย เยี่ยมนะครับโอ้ Witch Doctor Witch Doctor Witch Doctor warp มาที่บ้านนะครับเติมเลือดเติมเนื้อเชื้อไขก่อนโอ้โหดูท่าเขา ดูท่าของเขานะครับพ่อหนุ่ม ถือไหข้าวเหนียวมาหรือเปล่าเนี่ย Witch Doctor เนี่ยฮะ The Witch Doctor ผมเป็นแอค ที่เปราะบางมาก
Your bottom tower is under attack.
เลยนะครับนะก็ ไอเทมต่อไปนะไม่ต้องสืบนะฮะก็น่าจะเป็นเกราะเพชรเจ็ดสีของเรานั่นเองนะฮะ
Your bottom tower is under attack.
ต้องใส่เกราะแล้วแหละ
Your bottom tower has fallen.
คือ มันไม่ไหวแล้วนะ ฮะ
Back in action!
เกราะเถอะ ไอ้หนู And Dasin
Cut and run!
Castle Ron โอ้ไม่ได้นะครับอีก3วินะครับ วิ่งมาวิ่งมา ข้างนู้นใครเกิดที่สุดเหรอตอนนี้เป็นปัดนะปัดเล่นโหดมากนะวิดด็อกเตอร์9วิดด็อกเตอร์เราเล่นดีอยู่นะ พี่ชายผมเองนะครับ พี่พงศิว
Enemies need killing!
อะไรอะปิ๊งอะไรอะ ปิ๊งอะไรอะ ปิ๊งอะไรอะ
Axe runs! Ooh.
ปิ๊งอะไรไป ไปอะไรปิ๊งอะไร ไม่มี
Good day to fight!
ไหนอะ7 6 5 4 3ตัวอะไรวะตัวอะไรวะสีเหลือง
Into war's teeth!
1เอ้ยสแกนซะ ไอเหลืองนี่อะไร draw เหรอ
Rest is for the dead. Fight if you can! Cut to the chase!
สวย
Can this be?
To battle! This ends you!
เก็บไปแล้วครับผมนะดอลเลนเจอร์นะครับผมนะส่วนตรงนี้ครับขึ้นได้อยู่
Axe goes.
เกมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าจะ พอได้หรือเปล่านะครับ25 26นะครับ G ครับ เว ไม่รู้เวไหนนะครับกำลัง G อยู่นะฮะ
Yeah.
โอ้โหโดนแล้วครับ
Forward.
โอ้ยโดนจับนะครับโดนจับโอ้ยโดนจับ3 2
To the enemy!
ไม่ได้ครับตัวนี้ครับ
Get some! Prove yourself!
ตรงนี้ครับไวเปอร์ครับ ไวเปอร์โดนครับหัวแหกครับ
<laughs> Yeah!
ไวเปอร์โดนไปหัวแหกแล้วครับไวเปอร์โดนผมเฉาะแล้วนะครับ
Cut and run!
เอาละ เดี๋ยวผมฮิวก่อนผมฮิวก่อนผมฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวก่อน ฮิวก่อนนะ
Axe charging!
พึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆ10 วิ9 8 7 6 5 4
Fresh meat! To the enemy!
3 2 1
Show your worth!
โอ้ยไม่ได้นะโอ้โหเจ็บว่ะ
Axe charging!
ไม่ได้เลย วาร์ปเลยครับหนีครับ ต้นเกมตายไปเยอะนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะเพราะว่าต้นเกมเนี้ย เยอะมากนะครับตายเยอะมากๆนะครับ เยอะจัดๆเลยนะครับ
Axe runs!
เยอะจัดจะบอกใครเลยนะฮะ ก็เลยต้อง save ไว้นะครับเพราะว่า อ่อนอยู่ช่วงแรก
Good day to fight!
<laughs> อ่อนจัดนะอันนี้น่าจะออกไปแล้วล่ะติ๊กเนี่ยไม่น่าจะใช้ละ มีอะไรอีกไหมไม่มีนะ
Into war's teeth!
โมกเลยไหม โมกไม่มีนะ
Dire's structures are fortified.
ไปต่อไป ต่อ
Your top tower is under attack.
Attack!
มาดิ มาดิพงศิวเขาสู้อยู่เนี่ย กวาดเต็มเลยเนี่ย
Forward!
บีเหรอบีทำไมอ่ะ ปัดมันตายอยู่นี่
To battle!
ปัดมันตายอยู่นะฮะ พี่ชายฉัน
Cut and run! Come to bat!
เอาเด็
Fight if you can!
เอาเด็ เอาเด็ผ่าไปแล้วด้วยเอาเด็
Axe goes. Show your worth.
สวย
Axe grows stronger.
สวยนะครับสวยอยู่
Rest is for the dead.
มานาดันหมดอีกไอตูดบึกเอ้ย มานาหมดนะครับ
Enemies need killing.
มานาดันหมดนะฮะ พี่ด็อกเตอร์แสบอยู่นะครับกริ้งนะฮะ
Coin of the realm.
สวย สวย ออกมาส่งไหนหนูเอ้ยเร็วดิ
Rest is for the dead. Enemies need killing.
สู้มาสู้มาสู้มา สู้มา
Axe is a cut above.
สวย
Axe goes.
ไหนกันน่ะ โอเค ไป
Forward.
ได้แล้วพอได้แล้วมั้ง แอคเริ่มมาหน่อยๆนะไหวบอกว่า
Into war's teeth.
Into war's teeth. โอเค here we go here we go.
Cut and run.
มาสินกจ๋า อยู่ไหนวะ
To me. Blade mail.
Prove yourself! To battle!
แน่นะครับพี่ไวเปอร์นะครับ
Freshly!
เจ็บอยู่เจ็บอยู่ผมเจ็บอยู่ เดี๋ยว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 ผมเจ็บอยู่ โอ้ยเจ็บเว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 ้ยเจ็บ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 มากเจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมากๆนะครับวิ่งมาก่อน วิ่งมาก่อน
To the enemy!
ยังเจ็บ ยังเจ็บ ใครไฟอยู่เปล่า
Axe runs.
ไม่มีนะ วิ่งยังเจ็บ ยังเจ็บเลยนะครับ ผม
Rest is for the dead.
เดี๋ยวก่อนด้วยกันคีปก่อนนะครับ
Cut and run!
Set X what Set X คือ อะไรอ่ะ
Enemies need killing.
Haste!
To the enemy!
How you rate us BKB ได้ป่ะ น่าจะ BKB นะ
Into war's teeth.
โอเค โอ้ นิด หนึ่ง
Good day to fight.
มีหวาดอยู่นะ เกมนี้เป็นอะไรที่ is a BKB
Soldier of fortune.
BKB อยู่แล้วครับ
Axe goes.
Next นะ Next level นะ BKB นะฮะ พวกร้อง BKB แล้วนะครับผม จะได้ไหมล่ะ มันไม่ได้ทำง่ายๆนะ BKB เนี่ย หวาดแล้วแตกหมดแล้ว
To battle!
หวาดแตกหมดแล้วนะ ว่าเข้าไปมัน โดนทุกอย่างเลยนะครับ ผมต้องใส่ BKB เข้าไปนะครับ โดนหยุดนะครับ อันตรอดหยุดนะ RS เหรอ ไปดูกันนะครับผมว่าต่อจากนี้จะเป็นยังไงนะครับผมไป
Axe charges.
ไป